พบกับแชมป์ของเรากันได้เลยนะครับน้องพีพี
พีพีหนุ่มน้อยหน้าใสวัย สิบห้า ปี ที่สามารถโค่นแชมป์เก่าอย่างคุณวินลงได้เมื่อวานนี้ และในวันนี้ พีพีสุ่มซ้อมมาเป็นอย่างดี เพื่อหวังจะรักษาแชมป์ของตัวเอง และเป็นแชมป์สมัยที่สองให้จงได้
มันเล่นเกมตกหลุมรักกันนะ ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออกโอ้ ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหน ให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอจะดีนะก่อนและชอบใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธอได้อยู่ นี่ผ่านมาครึ่งเพลงแล้วยังไม่รู้เลยนะเนี่ย คือหน้ามาสีผมกลิ่นของแชมพูหรือรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหน ให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอจะดีนะก่อนและชอบใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
โอ้โหแชมป์ของเรานี่ก็ไม่ยอมจริงๆนะฮะใส่เต็มๆเพลงนี้ถนัดไหมพีพี
ก็พอตัวครับ
พอตัวพอได้อ่า
เพราะเป็นเพลงที่ดังในยุคของเขาไง
เออมันเป็นเพลงที่ดังในยุคของเขาคุณเชื่อไหมคุณต้นหอม
อะไรอ่ะ
เวลาคุณใส่ชุดนี้แล้วก็มีฟองสบู่ลอยไปลอยมาเนี่ยผมมีความคิดอะไรก็ไม่รู้
เช็คน้ำอุ่นหรือยัง
เช็คน้ำเช็คน้ำเรียบร้อยนะฮะน้ำอุ่นดีคะแนนเต็มสี่สิบคุณคิดว่าคุณได้สักเท่าไหร่ครับคุณพีพีครับ
สามสามเก้าครับ
มาอีกแล้วเหรอ
เออ
พี่ต้องกลับไหมสามเก้าเนี่ย ควรจะต้องกลับสักนิดนึง
ก็คือซื้อเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านสิแล้วจะนอนแผงลอตเตอรี่ได้ยังไงล่ะเออ
อ๋อกลับบ้านไปด้วย ดีจริงๆเลยนะ
เราลองมาฟังคณะกรรมการตูมตามเคยร้องเพลงเอาปากกามาวงไหม
เคยเคยฟังครับเคยฟังแล้วก็แต่จะไม่ไม่เคยเอามาร้องแบบโชว์จริงๆแล้วก็อันนี้ฟังเต็มๆเพลงแล้วแบบลูกเล่นเพลงมันเยอะมากครับ
น่ารักนะ
เมื่อกี้น่ารักมากเลยแล้วก็ชื่นชมอย่างหนึ่งว่าแบบ
อ่า
skill การร้องอะไรเงี้ยวิธีการร้องอะไรเงี้ยต่างๆแบบเก่งเก่งมากๆเลยครับ
อ่าได้ความชื่นชมนะจากพี่ตูมตามพี่ชมพูอะค่ะ
นะ เอาละสบาย
ใจเย็นช่วงที่มันเป็นช่วงพยางค์อะ แต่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 คือแบบเขาไม่เร่งไม่รีบแปลว่าเขาใจเย็น ร้องไปเพราะเขารู้ว่ามันโยนไปแบบนี้อ่านี่ไม่น่าเชื่ออายุสิบห้า
อืม
ไอ้กรุ๊ปพวกนี้มันจริงๆมันต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะถึงจะใจเย็นแบบนี้ได้เพราะไม่งั้นมันจะกลัวร้องไม่ทันมันก็จะเลยรีบอะไรอย่างเงี้ยครับมันดูแล้วมัน
ใช่
smooth มันน่ารักไปหมดเลยชอบมาก
ชอบมากขอบคุณครับอ่า
อืมโอ้ชอบมากเลยอ่ะ อ่ะคุณเป็กกี้คะ
เหมือนเขามาแสดงคอนเสิร์ตให้พวกเราดูอะ
เออ
อารมณ์มันเป็น
อืม
ใช่
อย่างนั้นเลยอะพี่ก็เลยคิดว่าหุยดีเลยตอนรายการ on air ไปอะไม่แน่นะคะ น้องอาจจะเป็นคนที่ได้แจ้งเกิดจากรายการนี้ก็ได้ทำเป็นเล่นไปนะคนเราโชคชะตาไม่แน่นอนหรอกอายุสิบห้าแล้วเก็บความรู้แล้วเอามาให้พวกเราดูได้ขนาดเนี้ย เธอเก่งมากครับน้องอืม
อื ม
พี่จี๊ดค่ะสุดท้าย
เขาเหมาะกับเพลงที่สำคัญคือเขามองกรรมการตลอด
น่ารักแจกสายตาให้ทุกคนเลย
ไม่มองอยู่คนเดียว
มองเป๊กเหรอคะ อ๋อแสดงว่าเด็กรู้ค่ะว่าเป๊กแบบมีทรัพย์สินค่ะ ที่พร้อมให้
เออ
แบบที่พร้อมให้เขาปอกลอกเลย อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะพี่ขอบริจาคร่างกายให้เธอได้ไหม
ที่เขาจะเป็นอาจารย์ใหญ่ให้อ่ะ
แต่เดี๋ยวถ้าเจอเพลงของอีกรุ่นหนึ่งอ่ะจะข้ามไปได้หรือไม่ตรงนั้นคือจุดตัดสินครับ
อ๋อ
เอาละบอกเลย
เพลงในยุคตัวเองทำได้ดีฟังจากคอมเมนต์กรรมการฉะนั้นในเมื่อทำได้ดีเนี่ย
ครับ
ตุนคะแนนไว้เยอะๆ
ตุนคะแนนให้เยอะสุดนะครับเขาขอแค่สามสิบเก้าเองครับคณะกรรมการครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวส่งคะแนน โอ้ยอาจารย์พีพีพลาดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นขอสามสิบเก้าออกสามสิบแปดครับ นะฮะ
นำคู่ต่อสู้หรือนำผู้ท้าชิงอยู่สี่คะแนน
ต่างคนต่างก็ถนัดเพลงของยุคตัวเองแต่เมื่อต้อง battle
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็ก็ต้องปล่อยหมัดกันแบบเต็มที่เต็ม